การระบาดนะครับในระลอก 3 นี้นะครับหรือว่าระลอกเดือนเมษายนนี้นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราตรวจกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงและก็ผู้สัมผัสไปแล้วทั้งหมด 100,000 กว่ารายนะครับก็พบผู้มีผลบวกนะครับร้อยละ 30 ร้อยละขออภัยนะครับร้อยละ 3.97 ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อหวังว่าประชาชนทุกท่านนะครับจะให้ความร่วมมือในการป้องกันและควบคุมโรคนี้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดในระลอกใหม่ขึ้นอีกซึ่งก็สอดคล้องกับการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนะครับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับเราตรวจไปแล้วทั้งหมด 9,406 รายพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้ไม่มีอาการนะครับเพียงร้อยละ 0.63 เองเพราะฉะนั้นถือว่าในจังหวัดเชียงใหม่ของเรามีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ เสนอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มั่นใจถึงประสิทธิภาพของวัคซีนที่กำลังจะฉีดให้พี่น้องประชาชนนะครับส่วนในขณะนี้นะครับแอปพลิเคชันหมอพร้อม ยังขอปิดการจองชั่วคราวก่อนนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่เรากำลัง จัดทำแอปพลิเคชันในการจองนะครับสำหรับคนเชียงใหม่โดยเฉพาะซึ่งก็จะมีการเปิดตัวในภายในวันสองวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านติดตามฟังประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนพี่น้องนะครับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังที่จองคิวผ่านหมอพร้อมแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านใดที่จองวันฉีดแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนท่านยังสามารถไปฉีดได้ตามปกตินะครับตามที่จองภายใน จากแอปหมอหรือว่าไลน์หมอพร้อมไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจองฉีดวัคซีนนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้จองนะครับเดี๋ยวเราจองผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับรออีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีการเปิดตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านมั่นใจนะครับว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มีเพียงพอสำหรับทุกท่านนะครับอย่างน้อย70%ของประชากรของจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยแน่นอนนะครับฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อคนเชียงใหม่นะครับแล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน